ทั้งแข้งทั้งหมัดครับอาครับตีเด้งคืนแหลกแล้วซ้ำดาบสอง
บัตรเองจะหยุดไม่ได้ครับ
พลิกแซงเข้าป้าย สนับสนุนโดยรักน้ำเพราะน้ำคือชีวิตน้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีวันนี้ครับไปดูมวยมันๆมวยสนุกครับใครชนะเข้ารอบแปดคนสุดท้ายมวยปูนเสือตัวที่สิบสี่เมื่อ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับดูเลยครับความมันไม่สนเลยครับปะทะกันอย่างเดียวกางเกงสีแดงก็คือพยัคฆ์คำรณมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับจากอำเภอประยุจังหวัดศรีสะเกษพบกับเพชรสมบัติหมอเบสกมราครับนักชกจากอำเภอแกดำจังหวัดสารคามอีสานปะทะอีสานครับใครชนะเข้ารอบแปดคนสุดท้ายเป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่ครับเป็นมวยฝีมือกับมวยเดินกางเกงสีแดงนั้นเป็นมวยฝีมือขณะที่เพชรสมบัตินั้นเป็นมวยเดินเข่าในดีนี่ครับขวาจะคว้าตีเข่าแต่ว่าแม่พยัคฆ์คำรณแกฝีมือครับแข้งดีเอาดูดิครับว่าใครจะเข้ารอบแปดคนสุดท้ายเป็นมวยอัดก็แล้วดันเข้ามามีอะไรเสริมต้องมีอะไรเสริมการโน้มตีครับโอ้โหแข้งขวาดีเหลือเกินครับพยัคฆ์คำรณแต่ว่าโอ้ยโดนกดครับเพชรสมบัตินั้นกดเข่าในเอามาวิ่งเข้ามาจากประกบเข้ามาโดดแทงเข่าก่อน โดนดักแข้งซ้ายเป็นมวยซ้ายหน้าก็ดีขวาก็ดีเป็นมวยถนัดขวาครับ พยัคฆ์คำรณแต่ว่าซ้ายหน้าแกหวดได้หนักๆเหมือนกันหมดยกครับเอามาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสี ตีอัดเข้าไปเต็มยุ้งข้าวขวางขวางโดนเหน็บเข้าไปเอาคืนเข้ากลางหลังกดเข้าไปเทโครมกลับมาชมกันต่อครับนี่คือบรรยากาศในสนามเมื่อเก้าปีที่แล้วครับชาวต่างชาติมาให้ความสนใจกันเยอะจริงๆมาดูกันต่อครับพยัคฆ์คำรณกางเกงสีแดงเพชรสมบัติกางเกงสีน้ำเงินต่างฝ่ายต่างต้องชิงกันเลยครับการที่จะเข้าป้ายที่บอกว่าพลิกแซงเข้าป้ายใครจะเป็นการพลิกแซงดูครับเดินเข้ามาหาจังหวะไม่สนแล้วครับ พี่เลี้ยงต่างฝ่ายต่างบอกว่าต้องใส่กันแล้วใครจะเข้าป้ายเข้าไปรอบแปดคนสุดท้ายโอ้โหจะเกี่ยวลูกนี้แต่ยังแข็งอยู่เดินเข้าไปหาครับเพชรสมบัติเพชรสมบัติเดินเข้าหาพยัคฆ์คำรณแกปล้ำตีเป็นมวยเข่าในดีต้องตีอย่างนี้โอ้ยไม่สนกันแล้วครับอัดแล้วแม่อย่าใช้เชือกตะโกนแล้วครับอย่าใช้เชือกเอาเดินทีบทีบเดินเข้ามาโดดแทงเข่าแม่เพชรสมบัตินี่แกค่อนข้างที่จะเล่น ออกอาวุธเข่าได้ดีครับทั้งเข่าลอยเข่าวงในขณะที่พยัคฆ์คำรณนั้นก็เป็นมวยจังหวะฝีมือเกี่ยวลูกนี้ครับ น้าวสับศอกด้วยคล้องในของในจะเอามาแลกในกันครับขวางขวางแล้วก็เสียบเพชรสมบัติเพชรสมบัติว่าไงเพชรสมบัติมีสวนอืมเข่าอัดก็ไปอีกสองดอกโอ้ยมันจริงๆครับโดดเข้าไปแล้วก็ขวางปักลงไป โอ้อาจารย์สนองดึงออกมาเอาขวางอีกแล้วตามมาปล้ำในอีกแล้วอยู่ที่มุมครับต่างฝ่ายต่างต้องใช้พละกำลังออกแรงกันเยอะหน่อยเอามองพี่เลี้ยงแม่หันไม่มองพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงบอกต้องเดินปรบมือเลยครับเดินมาลูกนี้จากกระชากบอกให้กระชากให้ได้เพชรสมบัติแม่ค่อนข้างที่จะสูสีอืมเข้ามาโดนทีบเอาลุยแล้วครับ มาพยัคฆ์คำรณเดินเอาหมดยกครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจดูสิครับอาอาจารย์สนองชูมือครับ <laughs> ดิ้นเลยครับ เพชรสมบัติเป็นฝ่ายชนะคะแนนเข้ารอบแปดคนสุดท้ายมวยปูนเสือตัวที่สิบสี่มาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีความมันอยู่ที่การเบียดเข้าแซงเข้าป้ายนี่ครับโดดเข้าแทงโดนเกี่ยวครับแทงเขาแต่ว่าโดนเกี่ยวอัดเข้าไปหนักๆหัวปักลงไปปักลงไปวันนี้เวลาหมดเป็นเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ